คำถามคือแล้วเมื่อไหร่จะได้เงิน นะครับถ้าได้ปีละ 1,200 ล้าน กับหนี้ที่มีทั้งหมดที่จะต้องจ่าย 54,000 ล้าน แล้ว เมื่อไหร่จะได้เงิน ตอนนี้เขาทยอยจ่ายอยู่นะครับเขาทยอยจ่ายอยู่ตั้งแต่สิงหากันยาตุลาไปถึงธันวาคมนี้นะครับนับตั้งแต่ว่าเขาให้ เจ้าหนี้ของทั้ง4บริษัทมายื่น นะครับวันสุดท้าย15กรกฎาคมที่ผ่านมานี่มายื่นกันประมาณ 700,000 ราย นะครับเป็นหนี้ 54,000 ล้านนะครับอีกก้อน 10,000 กว่าล้านอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นี่2ก้อนก็ประมาณ 65,000 ล้านเนี่ย นะครับ2ก้อนเนี้ยแต่ว่าเจอจ่ายจบนี่ 54,000 เนี่ย 54,000 ล้านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ไปหาเงินอยู่ แล้วคนที่ยื่นมาแล้วตอนนี้เขาก็ตรวจสอบอยู่ 700,000 รายเขาตรวจสอบแล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่ไม่กี่คนไม่รู้เมื่อไหร่จบ อันนี้กปว.เขาก็สารภาพก็ตรวจสอบอยู่ที่ตึกเดวันนั่นแหละครับ นี่ก็ตั้งเป้าว่าเดือนหนึ่งให้ได้สัก 4-5,000 รายจากทั้งหมด 700,000 ราย นะครับแล้วก็ยื่นก่อนตรวจสอบถูกต้องก่อนก็จ่ายก่อนตอนนี้ก็ทยอยจ่าย นะครับคิดว่าภายในสิ้นปีนี้จาก 54,000 จ่ายได้ 3,000 ล้าน จ่ายได้ 3,000 ล้านแล้วปีหน้าเป็นต้นไปเอาเงินจากไหนจ่ายก็ต้องรอเก็บเงินเข้ากองทุน นะครับต้องรอเก็บเงินเข้ากองทุนนะครับแล้วค่อยมาทยอยจ่ายต่อไปมาก่อนได้ก่อนยื่นไปตามลำดับเขายืนยันว่าไม่มีการแซงคิว นะครับนี่คือสิ่งที่กปว.จะต้องดำเนินการจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นปัญหา การประกันภัยกับธนาคารคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือว่า เราเอาเงินไปฝากธนาคารก็จะมีสถาบันคุ้มครองเงินฝากเดิมเนี่ยฝากร้อยก็คุ้มครองร้อยฝากล้านก็คุ้มครองล้านกี่ล้านก็คุ้มครอง 100% รัฐบาลเป็นประกัน ต่อมาก็มีการตั้งสถาบันคุ้มครองเงินฝากขึ้นนะครับแล้วก็ลดการคุ้มครองลงลดการว่าจนกระทั่งเหลือ1ล้านบาท นะครับฝากไว้100 ล้านก็คุ้มครองแค่1ล้าน เสียหายธนาคารไปต่อไม่ได้เจ๊งนะครับฝากไว้1,000 ล้าน รัฐบาลจ่ายไป1ล้าน คนทำประกันก็เช่นเดียวกันบริษัทประกันเจ๊งไปต่อไม่ได้ สถาบันในกปว.นี่แหละที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยก็จะรับประกันว่ากปว.จะเป็นคนจ่ายแทน นะครับ จ่ายแทนลูกหนี้ให้กับเจ้าหนี้ผู้เอาประกัน นะครับรายละไม่เกิน1ล้านบาทเหมือนกัน ปัญหาวันนี้ก็คือกปว.กองทุนประกันวินาศภัย นะครับมีเงินที่เก็บได้จากบริษัทประกันทั้งหมดปีละ600ล้าน จากการเก็บ 0.25% ที่มาของรายได้ที่จะให้ได้เพิ่มเป็น 1,200 ล้านก็คือเก็บเต็มเพดานเลย 0.50% นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผ่านมติคปภ.ความเห็นชอบจากรัฐมนตรีคลังจะผ่านไม่ผ่านนั้นกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อจะหาเงินมาทยอยจ่ายให้กับผู้เอาประกันครับคุณผู้ชมครับเพราะเรื่องนี้นอกจากปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ในเชิงนโยบายนะครับมันก็น่าคิดนะล้มไป4บริษัท ยึดได้ตึกเล็กๆมาตึกหนึ่ง ที่เหลือบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับบริษัทประกันที่ล้มเลิกไปเนี่ย ยึดได้แต่ห้องแถว ที่เหลือเขาเช่าหมดนะ ไม่มีทรัพย์สินให้ยึดมาได้เลย ทั้งหมดจึงตกมาเป็นภาระของกองทุนประกันวินาศภัยและกำลังจะเป็นภาระของรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังต่อไป ผมว่าถ้าดูจากจุดอ่อนตรงนี้แล้วอาจจะต้องทบทวน เริ่มต้นจากผู้เอาประกันอาจจะต้องเลือกซื้อจากบริษัทที่มีความมั่นคงจริงๆ ถ้าไม่มั่นคงเพียงพอเขาไปต่อไม่ได้ขอฟื้นฟูกิจการขอชะลอการจ่ายหลายคนเนี่ยไม่มีเงินไม่มีรายได้ ตอนนี้ผัดผ่อนการชำระหนี้กับหนี้ต่างๆอยู่ก็บอกเดี๋ยวรอเงินประกันเนี้ยรอเงินประกันโควิดจะได้100,000เนี่ยเดี๋ยวรอเงินเนี้ยรอเงินเนี้ย แล้ววันนี้ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ นะครับเป็นเรื่องยากแต่สิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับตอนนี้เขาอนุมัติเงินไปแล้ว 1,000 ล้านนะครับ 1,000 ล้านจากกองทุนประกันวินาศภัย 1,000 ล้านแต่ว่ายังมีคนประมาณ 1,000 คนเนี่ยเพราะคนละประมาณ1ล้านเนี่ยยังไม่มายืนยันตัวตนเพื่อขอรับเงินนี้ ไอ้ที่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้นั่นถามอยู่แต่คนที่เขาอนุมัติแล้วประมาณ 1,000 คนเป็นเงินประมาณ 1,000 ล้านยังไม่มาติดต่อขอรับเงินจากกองทุน นะครับผู้จัดการกองทุนฝากผมมาว่า ให้ช่วยบอกกับ ผู้ที่เป็นเจ้าหนี้ของทั้ง4บริษัทนี้ ที่ได้รับอนุมัติ นะครับให้จ่ายเงินแล้วก็อนุมัติแล้วรอจ่ายขอให้เจ้าหนี้ไปยืนยันตัวตนกับกปว.โดยด่วนนะครับเพื่อรับเงินในส่วนนี้ที่เขาได้ดำเนินการแล้วเสร็จและภายในสิ้นปีนี้ก็จะจ่ายได้รวมแล้วทั้งหมดประมาณ 3,000 ล้าน จากเงินของกองทุนที่มีนะครับหลังจากนั้นจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายที่แน่ๆก็คือมาจากการเก็บเงินจากบริษัทประกันที่หักเข้ามาใส่กองทุนนี้แต่ยังไงมันก็ไม่พอเพราะหนี้ก้อนใหญ่ถึง 54,000 ล้านเพราะฉะนั้นก็ต้องรอว่ากองทุนจะไปหาเงินกู้หาเงินจากไหนมาจ่ายได้หลังจากนี้ไปครับคุณผู้ชมครับ